ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะ ของชาวปีระกา ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ ก็ดูควบคู่ 2 เดือนเลยนะคะ ก็สามารถดูได้แต่เนิ่นๆ หรือไม่ก็ดูย้อนหลังได้นะคะ ดูได้ตลอดเวลานะคะ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้น เพราะว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ทางคนโสดที่คุยกันอยู่ หรือว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะมีปัญหาหรือว่าไม่มีก็ขอให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline นะคะ อย่าได้คิดมาก แล้วก็สถานการณ์ต่างๆ ในภาพไพ่ที่เปิดนะคะ ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ก็จะดูทั้งความคิดความรู้สึกระหว่างคุณแล้วก็เขาเป็นเช่นไร แล้วก็แนวโน้มความรักในวันข้างหน้า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ มาพูดมาคุยมาสอบถาม หรือไม่ก็มาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าในช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะไพ่ใบแรกนะคะ2ดาบนะ เหมือนกับว่าในหลายๆคนความรักของคุณจะต้องตัดสินใจนะคะ จะมีเรื่องต้องตัดสินใจ เหมือนกับว่าความรักระหว่างคุณและก็คนรักอ่ะมีปัญหาความขัดแย้งกันอยู่นะ มีความขัดแย้งกันอยู่ แล้วก็จะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างใด ระหว่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ หรือมีปัญหาที่ต้องตกลงพูดคุยต่อรองกันอยู่ คุณยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจไม่เชื่อใจหรือว่ามีอะไรที่ยังลังเลใจเกี่ยวกับคนรักของคุณอยู่นะคะ ในขณะนี้คุณมีความสับสนนะ ไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาดีนะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ แต่มองภาพไพ่เหมือนกับว่า คุณจะต้องเลือกที่จะตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะ เหมือนกับว่าในหลายๆคนอาจจะถูกบล็อก ถูกปิดกั้นขาดการติดต่อหรือไม่ก็ถูกบอกเลิกนะคะ8ดาบเนี่ย เครียดคิดมากเป็นกังวล แล้วก็เหมือนกับว่ามีความกดดันเกี่ยวกับความรักนะคะ พูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้ คล้ายๆว่าความรักของคุณน่ะ เหมือนน้ำผึ้งอาบยาพิษนะคะ คิดยังไงก็คิดไม่ตกนะ เหมือนกับว่ามืดแปดด้านนะคะ ต้องหาคนช่วยหรือไม่ก็ต้องหาคนแนะนำ หาหนทางแก้ไขนะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่อะ เหมือนกับว่าคุณและคนรักมีปัญหานะคะ หรือไม่ก็มีการบล็อก มีการปิดกั้น หรือไม่ก็มีการบอกเลิกกันนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะรักเขามากมายนะ รักเขาจนหมดหัวใจมีอะไรก็ทุ่มเทเขาหมดนะคะ คุณรักเขา แล้วก็ รักเขาเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวนะคะเหมือนกับว่ารักเขามากมายอ่ะมีอะไรก็ให้เขาหมดนะ แต่นี้เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรแต่เหมือนกับว่า เขาทำให้คุณ เสียความรู้สึก มีความผิดหวังเสียใจนะคะ มีความกังวลใจ คุณรักเขามากมายแต่เขาทำให้คุณผิดหวัง ไม่สมหวังนะคะ ไม่เหมือนอย่างที่คุณคาดหวังกับเขานะคุณคาดหวังกับเขามากมายแต่สุดท้ายแล้วคือความเสียใจที่ค่อนข้างเจ็บปวดนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ สี่ไม้เท้านะคะเหมือนกับว่าคุณน่ะต้องการให้เขากลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะยังไงคุณก็ยังรักแล้วก็ให้อภัยเขาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคุณรักเขาหมดใจนะ เขาจะกลับมาใหม่คุณก็ต้องการให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ คุณต้องการให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิม มาเริ่มต้นกันใหม่มาเป็นคู่มาเป็นครอบครัวหรือว่ามาเป็นคนรู้ใจนะคะ ยังไงคุณก็ยังรักแล้วก็ให้อภัยเขาอยู่เสมอนะคะ แต่เนี้ยเรามาดูซิ ว่าเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างคนรักของคุณน่ะ The Death นะคะ บอกได้เลยว่าเขาต้องการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ คล้ายๆว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขาอะยืดเยื้อคลากระซังกันมานานนะคะ ในบางครั้งก็เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะ แต่ลักษณะเหมือนกับว่าเขาต้องการเริ่มต้นใหม่นะ หรือไม่บางคนอาจจะคุยกันอยู่ คนรักของคุณอาจจะยังไม่ได้ตัดขาดจากคนรักเก่าหรือว่าคนของเขานะคะ เหมือนกับว่าเขายัง มีการ ติดต่อพูดคุยกันอยู่นะ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะสำหรับบางคนที่คุยกันอยู่นะ หรือไม่ภาพไพ่ไปเนี้ยเขาก็ต้องการจบกับคุณเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ เหมือนกับว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เขาไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่นะไม่สนใจใยดีปล่อยปละละเลยนะคะ มองข้ามความสำคัญของคุณ แล้วก็ไม่สนใจคุณนะคะ เหมือนกับว่ารักคุณน้อยลงหรือไม่ก็หมดรักหมดใจแล้วนะคะเพราะว่าปลากระเด็นออกจากถ้วยนะไพ่ใบนี้นะคะ และเขาก็มีความเครียดความทุกข์นะคะ เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะเหมือนกับว่าเขามีอะไรที่ต้องคิดต้องทำนะคะต้องตัดสินใจเช่นเดียวกันนะ ระหว่างความรักความสัมพันธ์ คุณกับเขานะคะ แสดงว่าคุณและเขาจะต้องมีอะไรที่ต้องพูดต้องคุยกัน และเขาเองก็ค่อนข้างเครียดคิดมากนะคะ มีความกังวลใจหรือไม่ก็มีอะไรทุกข์ใจอยู่นะคะ ในขณะนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคุณน่ะ เป็นที่น่าเบื่อหน่ายสำหรับเขานะ มองว่าเขาเบื่อหน่ายคุณนะคะ คุณทำดีเท่าไหร่ก็ไม่มีคุณค่าในสายตาเขานะ อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนั้นก็ไม่ถูกใจ ทำอะไรก็เบื่อไปหมดนะคะ แม้แต่ลมหายใจก็ยังผิดเลยอ่ะ อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ ทำอะไรก็ผิดไปหมดนะคะ เหมือนเขาก็เบื่อเบื่อคุณ เขาก็เลยเทน้ำทิ้งนะคะ เพราะว่าในหลายๆคนเหมือนกับว่าคุณถูกเทถูกทอดทิ้งนะ เหมือนกับว่าเขาไม่อะไรใยดีกับคุณมากนักนะคะ เขาเลือกที่จะตัดสินใจที่จะหันหลังให้คุณนะคะ 5 ดาบ เหมือนกับว่าคุณเป็นตัวปัญหาให้เขานะ ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหากันมากมาย แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้ เขาก็เลยตัดสินใจหันหลังให้คุณนะคะ คุณก็เลยมองตามเขานะ ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณไม่ดีตรงไหน เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็รักเขาหมดใจนะคะ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจให้เขาก็หมด ให้เขาหมด แต่สุดท้ายแล้วเขากลับ มองไม่เห็นคุณค่าของคุณนะ แต่อันนี้มาดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขาเป็นอย่างไร เขาจะกลับมาไหม เพราะว่าคุณอยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ หรือคุณอาจจะติดต่อเขาไปก็ได้นะ ติดต่อไปง้อเขาขอคืนดีกับเขานะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าเขาจะกลับมาไหม เพราะว่าลักษณะภาพไพ่เขาเบื่อหน่ายคุณนะ เขาต้องการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็หันหลังให้คุณแล้วนะ 8ไม้เท้านะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ เหมือนกับว่าเขามีเป้าหมายใหม่นะคะ เขามีอะไรดีๆที่รออยู่นะคะ ในวันข้างหน้าเห็นไหม เหมือนกับว่าเขามีจุดมุ่งหมายในวันข้างหน้า มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เขามีเป้าหมายในชีวิตนะ เหมือนกับว่าเขามีตัวเลือกเข้ามาเยอะด้วยนะคะ 8ไม้เท้าเนี่ย เขาสามารถเลือกได้ คุณก็เลยกลายเป็นความทุกข์นะคะ มีความทุกข์ มีความกังวล เครียดนะคะ เหมือนกับว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ลักษณะภาพไพ่นะ มีแต่ความทุกข์ มีความรักที่เป็นทุกข์นะคะ ก็อย่างที่บอกนะ พูดไม่ออกบอกใครไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าความรักนั้นคล้ายๆยาพิษนะ ได้พระราชาถือดาบ ก็เหมือนกับว่าในหลายๆคนน่ะที่ผ่านมาเป็นปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์นะ เกี่ยวกับอารมณ์คำพูด แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่เอาแต่ใจตัวเองถ้าไม่คุณก็เขานะ แล้วก็เหมือนกับว่าบางคนอาจจะคบหาดูใจกับคน ธาตุลมลมก็เมถุนตุลกุมอยู่นะคะ ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปนะคะ แล้วก็เข้าใกล้กันทีไรมีปัญหาความขัดแย้งนะคะ เหมือนคุณและเขามีปัญหาความขัดแย้งมีความวุ่นวายมากมายแล้วก็มีความสับสนเกิดขึ้น บางคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเข้าใกล้กันไม่ได้นะคะเข้าใกล้กันทีไร เหมือนกับว่า มีปัญหามากมายเข้ามานะคะต่างคนต่างก็เลยหันหลังให้กันหรือไม่ก็ต่างคนต่างนิ่งเงียบนะคะเก็บความรู้สึก เนี่ยภาพไพ่อะ มีความยุ่งเหยิงนะคะมีเรื่องบาดหมางใจกันอยู่นะ ระหว่างคนที่เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ต่างคนต่างก็เฉยเมยยินชานะหรือไม่ต่างคนก็ต่างเบื่อกันนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ มองว่าเขาอาจจะหันหลังให้คุณแล้วก็เดินจากไปนะคะมีการ move on เพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือก้าวต่อไปนะคะดีไม่ดีอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคุณอาจจะตัดสินใจอย่างที่บอกนะคะเลือกที่จะตัดสินใจที่จะ move on ก้าวต่อไปนะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ ถึงแม้ว่าคุณรอเขายังไงยังไงเขาก็ยังไม่กลับมาในช่วงนี้นะคะ ยังต้องรอต่อไปอะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาหันหลังให้คุณแล้วก็ก้าวต่อไปนะ หรือคุณอาจจะตัดสินใจที่จะ move on เองก็ได้นะคะ เพราะว่าโดยรวมแล้วมองว่าคุณและคนรักมีปัญหานะ บางคนอาจจะบล็อกปิดกั้นกันไปนะคะเพราะว่าที่ผ่านมามีแต่ความเบื่อหน่าย แล้วก็คล้ายๆว่า มีความสับสนมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ และคนรักของคุณนั้นเขาก็มีเป้าหมายใหม่นะ และในท้ายที่สุดเขาก็ ก้าวออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ หรือไม่คุณเองก็อาจจะตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปนะคะโดยที่ไม่รอเขาแล้วนะคะ หรือว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันในช่วงนี้ ถ้ามีอะไรก็ขอให้พูดคุยกันนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะแต่เนี้ยเรามาดูซิคนที่ เป็นคนโสดล่ะคนโสดชาวปีระกาในช่วงนี้จะมีคนรักเข้ามาไหมคนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะในช่วงนี้จะมีคนดีๆเข้ามา ในความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะ รอคอยมานานแล้วนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ได้2เหรียญนะคะ Tower 10ถ้วย High Priestess The Lover 10เหรียญนะคะ มองว่าคนโสดนะ ในช่วงนี้อยู่กับครอบครัวไปก่อนจะดีกว่านะคะ อยู่กับพ่อแม่ญาติพี่น้องไปก่อนจะดีกว่านะ ลักษณะภาพไพ่อะถ้ามีเข้ามาคุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขานะคะ The Lover กับ High Priestess อะ อาจจะเป็นสองรองเขานะ คล้ายๆว่าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะ ถ้าจะมีเข้ามานะคะเขาอาจจะมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วคุณอาจจะมาเสียใจในภายหลังนะคะ เพราะว่ามี Tower อะ ถ้าคุณมารู้ทีหลังว่าเขามาหลอกคุณ ว่าเขามีคนรักหรือว่ามีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วมาหลอกคุณน่ะ ก็อาจจะเกิดการแตกหักได้นะคะ ถ้าในช่วงนี้ ถ้ามีเข้ามาก็ยังไม่ดีนะ เป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณอยู่กับตัวเองหรือไม่ก็อยู่กับครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องไปก่อนจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเข้ามาก็จะทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ ดังนั้นตอนนี้อยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีคู่หรือว่าคนรักที่ดี หรือว่ามีบุญสัมพันธ์ มีคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณ ยังไงก็ต้องมีสักวันที่จะเข้ามานะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ดีเข้ามาก็อย่ามีซะดีกว่านะคะ อยู่เป็นโสด จะดีกว่า อันนี้แม่หมอก็แนะนำได้เพียงแค่นี้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ยังไงภาพไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะอยู่ที่คุณแล้วก็คนรักมากกว่านะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ